เคยไหม ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง ทั้งๆที่ในห้องมีแค่เรา เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผม และมันโคตรหลอน วันนั้นหลังเลิกเรียน ผมเห็นเงาดำสูงๆที่ประตูโรงเรียน ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด เลยถามเพื่อน แต่มันบอกไม่เห็นอะไรเลย กลับถึงบ้านก็ทำทุกอย่างตามปกติ กินข้าวทำการบ้านดูหนัง เข้านอนตอนสามทุ่ม แต่แล้วกลางดึกผมก็สะดุ้งตื่น ตัวร้อนเผา เหมือนไฟสุมคอน หัวหมุนติ้ว พยายามข่มตาหลับ แต่เสียงกระซิบข้างหู อื้นตื้นทำให้ผมลุกพรวด ตอนแรกคิดว่าน้องแกล้ง แต่เปล่า ในบ้านมีผมคนเดียว สติแตก ท่องนะโม ในใจรัวๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ภาพเงาดำสูงๆที่โรงเรียน มันกลับมา คราวนี้ยืนอยู่หน้าต่างห้องนอน พยายามไม่มอง แต่สายตาเจ้ากรรมก็ดันเหลือบไปเห็น นาทีนั้นเหมือนวิญญาณจะออกจากร่าง ติ้งตอง เสียงกริ่งดังขึ้น แม่ไปเที่ยว น้องชายไม่กลับบ้าน แล้วใครมากดกริ่งตอนตีสองวะเนี่ย ใจเต้นระรัว รีบวิ่งลงไปเปิดประตู หวังว่าจะเป็นน้องชาย แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าสิ่งที่อยู่หลังประตูนั้นไม่ใช่คนล่ะ นาทีนั้นผมแทบจะหยุดหายใจ ถ้าคุณเคยเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้ แชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะเรื่องผีๆยังไม่จบแค่นี้แน่นอน